Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo siku la lelo. Without you, Allah, where could we be? Ngakhale timachimwa, mumatipasabe moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku timalephelanso, koma tikuziwa swala ndikiyi, koma tikuziwa swala ndikiyi. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah.
That's my Lord, I love the feet and song. Hey, little bird, so way up high, light up the sky with the colors of That's my Lord, the little bird sing.
Give Papa some tissue.
Lord, the little bird sing.
ทิชชูมายาม วันนี้นะคะสามีก็คือสั่งปลามาทานเป็นอาหารค่ำค่ะ ก็คือจะเป็นปลาทอดนะคะ และการกินปลาแบบอียิปต์เนี่ยก็จะมีของเคียงพวกนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นสลัดค่ะ อย่างอื่นเนี่ยไม่มีไม่เป็นไรแต่ต้องมีสลัด และอันนี้ก็จะมี ผักนะคะ ก็อันนี้เป็นผักที่ KhunTao ชอบมากก็คือผักสลัด rocket ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมค่ะ แล้ววันนี้สามีก็ทำพิเศษก็คือ baba ganoush นะคะที่เห็นไปวิธีการทำค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกทอด แต่วันนี้ KhunTao ก็ประยุกต์นิดนึงใส่พริกป่นลงไปด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกเขียวอินเดียธรรมดา คืออยากกินเผ็ดอยากกินสดๆแบบนี้กับปลานะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ก็รอปลามาส่งอยู่ค่ะ Yeah, แค่รอตัดมินนะดู keep doing น้องมินนะยังคงฝึกต่อไปนะคะ Can you be quiet? Because Minna is focusing.
We are so quiet.
Mayam, stop.
Stop.
Hello. Hello, keep do. Ah, you do wrong now. It's okay, it's okay. Now you can do.
And I did it without licking.
Yeah. ตอนนี้ตาต้านะคะ ก็อยากจะซ่อมน้องเสือเองนะคะ เดี๋ยวดูว่าฮีจะทำได้ไหม You remember how I taught you?
Uh, I forgot this part.
นี่นะคะ ชุดของเราก็เย็บเสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นฝีมือทั้งของแม่แล้วก็มินนานะคะ ส่วนใหญ่แม่ทำค่ะ แต่ก็มันก็ออกมาสภาพแบบนี้นะคะ ไม่ได้สวยงามมาก แต่ก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวคราวหน้าก็ทำให้ดีขึ้น เราก็ได้เรียนรู้วิธีการตัดผ้า และในที่สุดนะคะ ก็อ่านหนังสือเล่มนี้จบจนได้ค่ะ เป็นหนังสือที่ใช้เวลาอ่านประมาณ เจ็ด เดือนได้นะคะ คือไม่ได้อ่านทุกวันนะคะ แต่คืออ่านไปแล้วก็หยุดไปหลายเดือนแล้วก็เนี่ยค่ะ เพิ่งมาอ่านใหม่ใน สอง วันนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็จบแล้วค่ะ ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีงามมากเลยนะคะ อ่ะ พูดถึงหนังสือเล่มนี้หน่อยนึงนะคะ คือหนังสือเล่มนี้สำหรับ KhunTao ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีมาก เพราะ KhunTao ก็จะชอบแนวเนี้ยค่ะ แนวชีวิตจริงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนังสือเล่มนี้ก็เปิดโลก KhunTao มากๆเลยนะคะ มันเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะ เป็นเด็กที่อยู่ไนจีเรียนะคะ ซึ่งเธอเป็นเด็กที่มีฐานะยากจน แล้วก็มีชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก และต้องต่อสู้ดิ้นรนมากมาย เธอมีประสบการณ์ชีวิตที่เลวร้ายมากนะคะ แต่สุดท้ายเธอก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ อ่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ ในประเทศนั้นเนี่ยมีการกดขี่ข่มเหง แล้วก็การละเมิดสตรีค่อนข้างสูง คือมันยังมีความเชื่อทางวัฒนธรรมว่าผู้ชายเนี่ยมีความเหนือกว่า แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นผู้หญิงที่สามารถหาเงินได้มากมาย มีตำแหน่งทางสังคม มีสถานะทางสังคมที่ดี แต่ทว่าก็ยังถูกผู้ชายเนี่ย คนเป็นผู้นำเนี่ยกดขี่ข่มเหงอยู่ แต่ใดๆมันก็คงไม่ได้หมายความว่าเป็นกันทั้งประเทศนะคะ แต่เราก็ได้รับรู้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ว่า เออ มันก็ยังมีอยู่เนาะในเรื่องแบบเนี้ย เรื่องวัฒนธรรมความเชื่อที่ทำให้ เอ่อ เราปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เท่าเทียมอะค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก และอีกอย่างหนึ่งนะ ที่หนังสือเนี่ยเปิดโลก KhunTao มากเลย คือ KhunTao เข้าใจมาตลอดนะคะว่าประเทศไนจีเรียเนี่ยมีแต่คนยากจนโดยส่วนใหญ่ คือไม่มีคนรวยว่างั้นเถอะ คือถ้ามีก็น่าจะเป็นคนที่มีฐานะปานกลาง นั่นคือความเชื่อของ KhunTao เพราะอ่านหนังสือเล่มนี้นะ มันเหมือนเปิดโลก KhunTao แล้วทำให้เราต้องไปสืบค้นอีกเลยอะว่า เฮ้ย มีด้วยเหรอ สรุปแล้วนะคะ ประเทศไนจีเรียเนี่ยมันก็เป็นเป็นประเทศหนึ่งที่มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูง คนจนก็มีเยอะมาก แล้วก็จนจนมากจริงๆอะ่ะ จนแทบไม่มีกินนะคะ แต่ว่าคนที่รวยก็รวยรวยมากจริงๆ บ้านประดับด้วยทองอะไรแบบนั้นเลยนะคะ คือก็เออ มันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกเรา เพราะเราเข้าใจมาตลอดว่า เออ นั่นแหละ ไนจีเรียมีแต่ความยากจน แต่จริงๆ เขาก็มีคนรวยเหมือนกัน รวยก็รวยสุดเลย จนก็จนอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วนอกเหนือจากความเหลื่อมล้ำทางสถานะแล้วเนี่ย ก็ยังมีการปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เท่าเทียมอะค่ะ อย่างเช่น คนที่มีฐานะดีมากกว่าก็ปฏิบัติกับคนที่มีน้อยกว่า เหมือนไม่ใช่มนุษย์อะค่ะ ซึ่งมันน่าเศร้ามาก เอาล่ะไม่พูดมากแล้วกัน ใครที่สนใจนะคะ ลองซื้อมาอ่านค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนอ่านแรกๆเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อหาเรื่อยๆ มันก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่พอเริ่มกลางเรื่องอะเริ่มสนุก แต่ว่า KhunTao ก็ไม่ได้อ่านอย่างต่อเนื่องนะ ก็คืออ่าค่อยๆอ่านเรื่อยมา แล้วพอตอนท้ายเริ่มสนุกแล้ว เริ่มแบบเอออยากรู้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ชื่อว่า The Girl with the Louding Voice นะคะ ของ Abby Dare ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ดูไว้นะคะ ลองไปสืบค้นดูว่ามีขายหรือเปล่านะคะ ลองอ่านกันดูค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้แนวชีวิตจริงนะคะ นี่นะคะเด็กน้อยทำบ้านนะคะ ชอบมากเลยอ่ะ เหมือนแบบพวกเราตอนเด็กๆเนาะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ ดูนะดูนะ ดูเด็กน้อยฮัลโหล
สวัสดีครับ
How are you ยัดตัวเข้าไปไม่ได้นะคะ ตัวใหญ่เกินนะคะ คุณแม่นะ Hey Hey kids Hey where's Mina Where's Maya Assalamu alaikum
Walaikum assalam.
Why
We have two rooms.
Why Okay baby Okay baby
Pepper.
เห็นแบบนี้คงจะเดาออกนะคะว่า KhunTao จะทำอะไรในยามเช้านี้นะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของพ่อละมุดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือโรตีกล้วยนะคะ โรตีที่เราจะใช้เป็นโรตีสำเร็จรูปนะคะ คือที่เนี่ยมีคนอินเดียเยอะค่ะ ดังนั้นการหาของแบบนี้หาง่ายมากเลยค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าโรตีของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่โรตีสด ซึ่งความอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ความบางอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่เหมือนเวลาเราซื้อเขากินที่ไทยเนาะ แต่ว่ามันก็ทดแทนกันได้ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมก็มีไม่มากมายนะคะ ก็จะมีไข่ มีกล้วย แล้วก็นมข้นค่ะ วิธีการทำโรตีเนี่ยค่ะ KhunTao ก็เรียนรู้จากพี่คนไทยตอนที่อยู่อาบูดาบีค่ะ ซึ่งพี่แกจะใช้กล้วยเนี่ยผสมกับไข่เพื่อที่มันจะได้ติดกับตัวโรตีได้ง่ายนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ KhunTao ใช้พื้นที่บนเตานะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ยรกไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นเราจะโฟกัสแค่ตรงที่มันดูได้นะคะ
Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo siku la lelo. Without you, Allah, where I could be? Ngakhale timachimwa, mumatipasabe moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku, timalephelanso. Koma tikuziwa swala ndikiyi. Koma tikuziwa swala ndikiyi. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Allah. Sometimes I ask myself, kuti zimatheka bwanji osamuyamika Allah. Sometimes I ask myself for everything that Allah has given us. Mukalikonse Allah wakupasa.
เด็กๆกำลังจะเอ่อทำปาร์ตี้แปรงฟันกันนะคะ จะเรียกว่าไงดี แปรงฟันปาร์ตี้ค่ะ เดี๋ยวดูนะเขาจะแปรงฟันกันยังไง ปิ๊ปีสำหรับมารยำนะคะ มันต้องมีความสนุกสนานนางถึงจะแปรงฟันได้ดีค่ะ เราก็เลยจะเปิดคลิปนะคะ จริงๆมันเป็นไอเดียของตาต้าเนี่ยแหละ พี่ชายตาต้า อะไรที่สนุกสนานเนี่ยต้องตาต้าเลยนะคะ อ่ะ
Now get your toothbrush ready and follow me. Okay, we have two minutes. Get ready. Let's make some circles, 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 circles. There are germs living in your mouth.
Inside too, I am inside.
Go on, brush them.
Come on, make those pearly white shine. More circles.
Yeah, inside too, baby, inside.
Oh!
Ow! Why you stop?
We need a cup to split.
วันนี้นะคะ คุณเต่าก็จะทำ
Clean it properly.
บะหมี่กึ่งค่ะ
Come here, Mariam.
เกาหลี แบบหนังชื่อดังนะคะ ที่คุณเต่าเคยทำมาก่อน ถ้าใครเคยดูคลิปนะคะ ซึ่งมันทำออกมาแล้วมันอร่อยมากค่ะ ต้องยอมรับว่ายี่ห้อเนี้ยหายากมากนะ ตามซูเปอร์ทั่วไปไม่มี คราวที่แล้วที่ไปคาฟูอะค่ะ ก็ต้องไปสอยมาเลยนะคะ สอยมาสองชุดค่ะ มันต้องกินคู่กัน ถ้าใครอยากได้ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้มีฮาลาลทั้งสองอันเลยนะ ขอบอก ก็ต้องซื้อที่คาฟู ยู เอ อี เท่านั้นค่ะ สำหรับคนที่อยู่เอมิเรตนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อ เอ่อนาบเนื้อกันก่อนนะคะ คุณเต่าจะใส่น้ำมันไปนิดนึง น้ำมันมะกอกเนาะ นี่คือเนื้อที่คุณเต่าจะใช้นะคะ ต้องยอมรับว่าคุณภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ คืออันนี้สั่งออนไลน์มาจากห้างห้างหนึ่งนะคะ ซุปเปอร์ซุปเปอร์หนึ่งแล้วแบบคุณภาพแย่มาก แต่เราก็จะไม่เสียทิ้งนะ เราก็จะเอามาทำบะหมี่กึ่งของเราเนี่ยแหละเนาะ เพราะว่าไอ้ตามหนังที่เขาทำอ่ะเขาใช้เนื้ออย่างดีเลยนะ แล้วมันก็มีมันเยอะ แต่เนี้ยมันไม่ใช่เนื้ออย่างดีหรอก แต่ว่ามันมีมันเยอะไง มันก็น่าจะทดแทนกันได้จ้า เราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความแซ่บนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเอามานาบกระทะกันก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ
Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo siku la lelo. Without you Allah, where could I be? Ngakhale timachimwa mumatipasabe moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku timalepelanso, koma tikuziwa swala ndiki, koma tikuziwa swala ndiki. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah.
อาหารเช้าวันนี้นะคะ
Sometimes I
บะหมี่กึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นบะหมี่กึ่งรสกุ้งนะคะนี่ของโคคาค่ะ อันนี้ก็บะหมี่เกาหลีนะคะ Oh, so น่ารัก Oh, cannot believe it. อ่ะไม่ยัง eat sit sit You can sit in between and take off the shoes.
อร่อยไหมอร่อยนะ
อืม eat. Alright.
What's this?
Just noodle, baby, just normal noodle. Try. It's light.
Is it like instant noodles?
It is.
No.
Shrimp noodle.
Duh.
Mm.
Yeah.
Yeah. Eh?
Mariam, that's rude. Do you want a real one?
Mm.
Sure, show the fans how rude you are.
Eight.
Let's see how.
Just taking it.
Oh, how polite, how polite.
Eat.
No. Excuse me, but this is how it's done. Show your powers, Mina. Show your powers. Rude.
Mama,
That means she loves you. Mariam, do you love Mina?
No, Mama.
Do you love Tata?
Yeah.
Yay! Mariam, do you love Mina?
You love me now?
Yeah.
Yeah. Come. She said yes now.
Hey.
Hi. Say hi. Hey.
Okay, guys, let's try the
Not good. จุ๊บ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันของครอบครัวคุณเต่าสาวชัยภูมิสะใภ้อียิปต์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ และหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนครอบครัวเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
For the beautiful.